ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วยการบำเพ็ญประโยชน์แก่ญาติ อรรถกถา ภัททสาลชาดกตอนที่หนึ่ง ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร พระองค์ได้ทรงกล่าวถึงการบำเพ็ญประโยชน์แก่พระญาติ เรื่องราวมีดังนี้ ย้อนไปเมื่อสมัยต้นๆพุทธกาล วันหนึ่งพระเจ้าโกศลได้ส่งภัตตาหารมาถวายพระภิกษุ500รูปที่โรงฉันของพระวิหารเชตวัน แต่เมื่อพวกราชบุรุษมาถึงกลับไม่มีพระภิกษุเลยสักรูปเดียว จึงกลับไปกราบทูลพระราชาว่าพระภิกษุทั้งหลายได้ไปรับภัตที่เรือนของคนที่คุ้นเคยกัน เช่นเรือนของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี หรือเรือนของนางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นต้น พอพระเจ้าโกศลเสวยพระกยาหารเช้าเสร็จ ก็เสด็จไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วทูลถามว่าขึ้นชื่อว่าอาหารอะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุด พระพุทธเจ้ามีพุทธดำรัสตอบว่า อาหารที่มาจากคนที่มีความคุ้นเคยกัน คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพราะแม้จะเป็นแค่ข้าวตังปลายเกวียน ถ้าเป็นคนที่คุ้นเคยกันให้ ก็ย่อมมีรสอร่อย เมื่อพระเจ้าโกศลทูลถามอีกว่า พระภิกษุจะมีความคุ้นเคยกับคนพวกใดบ้าง พระพุทธเจ้าตรัสว่า กับหมู่ญาติ หรือกับสกุลแห่งพระเสขะ ซึ่งพระเสขะที่พระพุทธเจ้ากล่าวถึงนี้ คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี และพระอนาคามี เมื่อได้สดับดังนั้น พระเจ้าโกศลก็ดำริในใจว่าจะสู่ขอพระธิดาแห่งศากยวงศ์องค์หนึ่งมาแต่งตั้งเป็นอัครมเหสี เพื่อจะได้มีความคุ้นเคยฉันหมู่ญาติกับพระภิกษุสงฆ์บ้าง จากนั้นพระองค์ก็ได้ส่งทูตไปยังกรุงกบิลพัสดุ์เพื่อสู่ขอพระธิดา พร้อมแจ้งความประสงค์ว่าต้องการความเป็นเครือญาติ พระเจ้ามหานามะผู้ปกครองกรุงกบิลพัสดุ์เมื่อได้ปรึกษากันในหมู่พระญาติแล้ว จึงตัดสินพระทัยว่าจะส่งพระนางวาสภขัตติยาที่มีอายุ 16 ปีในขณะนั้นไปถวายพระเจ้าโกศล ซึ่งพระนางวาสภขัตติยานี้เป็นธิดาของพระองค์ที่เกิดจากแม่ที่เป็นทาสชื่อนาคบุญทา ซึ่งพวกทูตจากแคว้นโกศลก็ดักทางเอาไว้ก่อนแล้วว่าเมืองของตนจะรับพระธิดาที่ได้ร่วมเสวยกับพระราชาแห่งกรุงกบิลพัสเท่านั้น ที่ทูตบอกแบบนี้เพราะทูตทั้งหลายรู้ธรรมเนียมของกษัตริย์ว่าหากพระธิดาที่ไม่ได้เกิดจากพระมารดาผู้เป็นอัครมเหสีก็จะไม่ได้ร่วมเสวยพระกยาหารกับพระบิดา ซึ่งพระเจ้ามหานามะก็มีวิธีแก้ลำไว้แล้วเช่นกัน เมื่อถึงเวลาเสวยพระกยาหาร พระองค์ก็ประทับนั่งรออยู่ที่สำรับ พวกอำมาตย์ก็แกล้งพาพระนางวาสภขัตติยาเข้ามาช้าหน่อย เมื่อพระเจ้ามหานามะเห็นพระธิดาเดินเข้ามาแล้ว พระองค์จึงทรงตักข้าวเข้าปากหนึ่งคำ เมื่อพระธิดานั่งลง เริ่มจะลงมือตักข้าว ก็มีอำมาตย์เข้ามากราบทูลว่ามีสารจากพระราชาเมืองหนึ่งส่งเข้ามาถวาย พระเจ้ามหานามะจึงบอกให้พระธิดาเสวยไปก่อน แล้วพระองค์ก็วางมือขวาไว้ในถาดที่วางสำรับอาหารนั้น มือซ้ายก็รับสารมาอ่าน รอจนพระธิดาอิ่ม พระองค์ก็ทำเป็นอ่านสารนั้นจบ เท่ากับว่าพระราชาและพระธิดาได้เสวยพระกยาหารในถาดเดียวกัน ทั้งๆที่ความจริงแล้ว พระนางวาสภขัตติยาเสวยอาหารเหลือต่อจากพระบิดา ซึ่งไม่ขัดต่อธรรมเนียม เมื่อพระธิดาอิ่มแล้ว พระเจ้ามหานามะก็ไม่ได้เสวยต่อ พวกทูตที่เห็นดังนั้นก็เชื่อสนิทใจว่าพระนางวาสภขัตติยานี้เป็นพระธิดาที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของกรุงกบิลพัส ทั้งยังเป็นพระธิดาที่เกิดจากพระอัครมเหสี แล้วพระเจ้ามหานามะก็มีรับสั่งให้แต่งขบวนอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ส่งพระนางวาสภขัตติยาไปสู่แคว้นโกศล พระเจ้าโกศลทรงดีพระทัยมาก ทรงอภิเษกและสถาปนาพระนางในตำแหน่งอัครมเหสี อยู่มาไม่นาน พระนางก็ตั้งครรภ์ เมื่อครบกำหนดก็ประสูติพระราชบุตรที่มีผิวพรรณผุดผาดดังทองทา ครั้นถึงวันที่ต้องตั้งชื่อให้พระกุมารน้อย พระเจ้าโกศลก็ส่งอำมาตย์หูตึงไปเข้าเฝ้าพระอัยกาเพื่อขอพระราชทานชื่อ อำมาตย์กลับมากราบทูลพระเจ้าโกศลว่าพระอัยกาทรงขนานพระนามพระกุมารว่าวิตุภะพระเจ้าข้า พระราชาเมื่อได้ยินชื่อนี้ก็รู้สึกแปลกๆ แต่ก็ทรงคิดว่าคงเคยเป็นชื่อของคนในตระกูลมาก่อน แล้วพระองค์ก็ได้ขนานนามพระโอรสน้อยว่าวิตุภะ ทั้งๆที่ความจริงแล้ว พระอัยกาพระราชทานพระนามพระกุมารว่าวัลลภา แต่บางแหล่งก็บันทึกพระนามพระกุมารว่าวิทูธภะ เมื่อพระกุมารวิตุภะมีอายุได้7 ขวบ เห็นพระกุมารพี่น้ององค์อื่นๆได้รับของบรรณาการจากตระกูลตายาย ก็ถามพระมารดาว่าทำไมตนถึงไม่ได้รับของจากตระกูลตายายบ้าง พระนางวาสภขัตติยาจึงโกหกว่า ตายายของเจ้าอยู่ไกลจากแคว้นโกศลมาก จึงไม่ได้ส่งอะไรอะไรมาให้ ครั้นเมื่อพระกุมารวิตุภะมีอายุได้16 ปี จึงขออนุญาตพระมารดาเพื่อจะไปเยี่ยมตระกูลตายายที่กรุงกบิลพัส เมื่อพระนางวาสภขัตติยาขัดไม่ได้ ก็อนุญาตให้ไป แต่ได้ฝากหนังสือไปถวายพระเจ้ามหานามะผู้เป็นพระบิดาของตน และเป็นพระเจ้าอัยกาหรือตาของพระกุมารด้วย เนื้อความในจดหมายนั้นบอกว่าตนสบายดี แต่ขอร้องไม่ให้บอกความจริงเรื่องที่ตนเป็นลูกทาสกับพระกุมาร เมื่อพระกุมารไปกราบลาพระเจ้าโกศล พระองค์ก็ให้ทหารของพระองค์ติดตามไปด้วยจำนวนหนึ่ง ฝ่ายกรุงกบิลพัสเมื่อรู้ข่าวว่าพระกุมารวิตุภะจะเสด็จมา พวกเจ้าในตระกูลศากยะทั้งหลายที่รู้ความเป็นมาของพระนางวาสภขัตติยาว่าเป็นพระธิดาปลายแถวที่มีแม่เป็นทาสเท่านั้น ก็ไม่สามารถจะให้ลูกๆของตนไหว้พระกุมารได้ จึงพากันส่งพระกุมารน้อยๆทั้งหลายออกไปอยู่นอกพระนครก่อน เมื่อพระกุมารวิตุภะเดินทางมาถึงกรุงกบิลพัส ก็ได้ไปที่สันถาคารที่พวกเจ้าศากยะประทับอยู่ พวกพระญาติทั้งหลายต่างก็แนะนำกันว่า ท่านผู้นี้เป็นเจ้าตาของเธอ ท่านผู้นี้เป็นเจ้าลุงของเธอ ท่านผู้นี้เป็นเจ้าอา เจ้าน้า ซึ่งเยอะแยะมากมาย พระกุมารต้องไหว้จนหลังขดหลังแข็ง แต่ก็ไม่เห็นมีผู้ใดที่อายุน้อยกว่าตนสักคนเดียว จึงถามว่าพวกเจ้าที่อายุน้อยกว่าตนไปไหนกันหมด พระญาติทั้งหลายจึงตอบว่าพระกุมารน้อยๆไปอยู่นอกเมืองกันหมด พระกุมารวิตุภะพักอยู่ในกรุงกบิลพัสได้ 2-3 วัน แล้วก็ลากลับพร้อมด้วยบริวาร แต่บังเอิญว่าทหารคนหนึ่งได้ลืมอาวุธไว้จึงกลับมาเอา ระหว่างที่เดินผ่านสันถาคารนั้น เขาได้ยินหญิงรับใช้ในวังคนหนึ่งก่นด่าว่า กระดานแผ่นนี้ลูกอีทาสีวาสภขัตติยามันนั่งไว้ ต้องล้างด้วยน้ำนม ทหารคนนั้นจึงเดินเข้ามาถาม หญิงรับใช้คนนั้นก็เล่าเรื่องที่พระนางวาสภขัตติยาเป็นพระธิดาของพระเจ้ามหานามะที่เกิดจากท้องแม่ที่เป็นทาสให้ฟัง แล้วทหารก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนทหารด้วยกันฟังปากต่อปาก จนเรื่องนี้ไปเข้าหูพระกุมารวิตุภะ ซึ่งพระกุมารเมื่อได้ยินก็เดือดดาลในใจว่า ปล่อยให้พวกนี้ล้างแผ่นกระดานที่กูนั่งด้วยน้ำนมไปก่อนเถิด คอยดูนะ พอกูเสวยราชย์แล้ว กูจะเอาเลือดที่คอของพวกนี้ล้างแผ่นกระดานที่กูนั่งให้ได้ เมื่อกลับถึงกรุงสาวัตถีแคว้นโกศลแล้ว พวกอำมาตย์ก็พากันกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดแก่พระเจ้าโกศล แน่นอนว่าพระเจ้าโกศลนั้นโกรธมาก จึงสั่งถอดยศพระนางวาสภขัตติยาจากพระอัครมเหสีเป็นทาส ถอดยศพระกุมารเป็นทาสให้กินอยู่อย่างทาส เมื่อเรื่องราวถูกโจษจันไปทั่วพระนครสาวัตถี และพระพุทธเจ้าได้ทรงสดับเรื่องราว พระองค์จึงเสด็จมาเข้าเฝ้าพระเจ้าโกศล พระองค์ได้สอนพระเจ้าโกศลด้วยชาดกเรื่องกัฏฐหาริกชาดก พระเจ้าโกศลเมื่อได้สดับธรรมกถาของพระศาสดาแล้ว ก็ทรงเข้าพระทัยว่าควรให้ความสำคัญในสกุลของบิดามากกว่า พระเจ้าโกศลจึงโปรดแต่งตั้งพระนางวาสภขัตติยาและพระกุมารกลับตำแหน่งเดิมทันที กล่าวถึงเสนาบดีของพระเจ้าโกศลชื่อพันธุละ เมื่อภรรยาของเขาชื่อมัลลิกาเป็นหมันไม่สามารถจะมีลูกให้ได้ เสนาบดีพันธุละจึงส่งนางมัลลิกากลับคืนบ้านพ่อแม่ของนางที่เมืองกุสินารา ซึ่งก่อนที่จะออกเดินทางกลับ นางมัลลิกาได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวันเพื่อกราบลา เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทราบเรื่องราวจากนาง พระองค์จึงบอกให้นางกลับไปที่บ้านของสามี ไม่ต้องเดินทางกลับไปที่บ้านของพ่อแม่ อันเสนาบดีพันธุละนี้ มีชาติกำเนิดเป็นโอรสของพระเจ้ามัลละในเมืองกุสินารา เป็นศิษย์สำนักเดียวกันกับพระเจ้าโกศลสมัยที่ยังไม่ครองราชย์ ตอนที่เมื่อเรียนจบใหม่ๆ ได้กลับไปยังกุสินารานคร และได้แสดงศิลปวิทยาที่ได้ศึกษามาให้เหล่ามัลละกษัตริย์ชม แต่ถูกเจ้ามัลละบางพวกแกล้ง จึงเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ หนีไปพึ่งพระเจ้าโกศลสมัยเป็นพระกุมาร ต่อมาได้รับสถาปนาจากพระเจ้าโกศลในตำแหน่งเสนาบดี พันธุละก็ได้รับราชการสนองพระเดชพระคุณพระเจ้าโกศลด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ส่วนนางมัลลิกาภรรยานั้น มีชาติกำเนิดเป็นพระธิดาของกษัตริย์องค์หนึ่งในแคว้นกุสินาราเช่นกัน เสนาบดีเมื่อเห็นภรรยาของตนกลับมาที่เรือน และเล่าว่าพระพุทธเจ้าบอกให้กลับมาที่เรือนนี้ ก็รับนางไว้เหมือนเดิม พลางคิดว่าพระองค์คงรู้เหตุการณ์อะไรแน่ๆ และหลังจากนั้นไม่นาน นางมัลลิกาก็ได้ตั้งครรภ์ เมื่อนางแพ้ท้อง นางก็อยากจะดื่มน้ำในสระโบกขรณี ซึ่งเป็นที่อภิเษกสงฆ์แห่งคณะราชสกุลในพระนครเวสาลี เสนาบดีก็ไม่ขัดใจ ถือธนูพันแรงและดาบ อุ้มนางขึ้นรถออกเดินทางสู่กรุงเวสาลีทันที ณ กรุงเวสาลี มีเจ้ามหาลิตาบอด ที่เคยเรียนศิลปะวิชาร่วมอาจารย์เดียวกันกับพระเจ้าโกศล และเสนาบดีพันธุละ ปัจจุบันเจ้ามหาลิเป็นอาจารย์สอนอรรถ สอนธรรมแก่ราชวงศ์ลิจฉวี ในวันที่รถของเสนาบดีพันธุละแล่นผ่านประตูเมือง เจ้ามหาลิอยู่บริเวณนั้นพอดี ก็รู้ได้ทันที แค่ได้ยินเสียงล้อกระแทกธรณีประตูเมือง เจ้ามหาลิก็ทำนายเหตุการณ์ข้างหน้าได้ ว่าภัยจะมาถึงแก่ราชวงศ์ลิจฉวี จึงสั่งให้ระวัง รักษาสระโบกขรณีให้เข้มแข็ง แม้นกสักตัวก็อย่าให้เข้าไปในบริเวณสระได้ เมื่อเสนาบดีพันธุละลงจากรถ ก็ได้ต่อสู้ฟาดฟันกับเหล่าทหารด้วยดาบจนชนะเหล่าทหารทั้งหมดนั้น แล้วก็ได้ตัดตาข่ายโลหะ อุ้มภรรยาลงไปดื่มน้ำ อาบน้ำในสระโบกขรณี เมื่อเสร็จแล้วตัวเองก็อาบน้ำบ้าง แล้วก็อุ้มนางขึ้นรถ พาออกจากเมืองเวสาลีโดยกลับทางเดิม ฝ่ายพวกเจ้าลิชวี เมื่อรู้เรื่องว่ามีเสนาบดีจากแคว้นโกศล บุกมาดื่มน้ำ อาบน้ำที่สระมงคลอันหวงแหนของพวกตนก็กริ้วมาก พากันขึ้นยานพาหนะ500คัน ทรงยกออกไปด้วยทรงดำริว่าพวกเราจะต้องจับเจ้ามัลละชื่อพันธุละให้ได้ เมื่อพากันไปเล่าเรื่องนี้ให้เจ้ามหาลิผู้เป็นอาจารย์ฟัง เจ้ามหาลิก็ทัดทานว่าอย่าไปเลย แต่พวกเจ้าลิชวีไม่ฟัง ดึงดันจะไปให้ได้ เจ้ามหาลิจึงเตือนว่า ถ้าอย่างนั้นเมื่อพวกเธอเห็นล้อรถจมลงไปถึงดุมแล้วก็ให้พากันกลับ ถ้ายังไม่กลับตอนนั้นก็จะได้ยินเสียงคล้ายฟ้าผ่าข้างหน้า รีบกลับทันที แต่ถ้ายังไม่กลับตอนนั้น พวกเธอก็จะเห็นช่องในแอกรถของพวกเธอ จงอย่าได้พากันไปต่อเป็นอันขาด พวกเจ้าลิชวีเหล่านั้นรับคำ แต่เมื่อเจอเหตุการณ์อย่างที่เจ้ามหาลิบอก กลับไม่มีใครทำตามเลยสักคน ยังไล่ตามเสนาบดีพันธุละไปอย่างไม่ลดละ นางมัลลิกาที่อยู่บนรถ เมื่อหันหลังไปเห็นมีรถตามมาหลายคัน นางก็คอยบอกความเคลื่อนไหวแก่สามีที่ถือเชือกบังเหียนบังคับม้าอยู่ เสนาบดีพันธุละบอกกับภรรยาว่าเมื่อเห็นรถทั้งหลายพุ่งมาดุจเป็นคันเดียวกันให้บอก เมื่อนางมัลลิกาบอก เสนาบดีจึงส่งสายบังเหียนให้นางถือ แล้วเสนาบดีก็ยืนขึ้น โก่งคันธนู แค่โก่งเท่านั้นก็เกิดเสียงดังเหมือนเสียงฟ้าผ่า พวกเจ้าลิชวีเมื่อได้ยินดังนั้นก็ไม่ยอมกลับ ยังคงกวดตามรถของเสนาบดีพันธุละไปอย่างไม่ลดละ ในที่สุดเสนาบดีพันธุละจึงยิงลูกศรออกไปลูกหนึ่ง แรงปะทะทำให้หัวรถทั้ง500คันเป็นช่อง แทงทะลุที่หุ้มเกราะของเจ้าลิชวีทั้ง500แล้วก็จมดินไป พวกเจ้าลิชวีเหล่านั้นยังไม่รู้ตัวว่าตนถูกยิงแล้ว ยังคงตะโกนตามมาติดๆว่าหยุด เจ้าตัวร้ายหยุด เสนาบดีพันธุละจอดรถแล้วกล่าวว่า พวกท่านเป็นคนตายแล้ว ข้าพเจ้าไม่รบกับคนตาย เมื่อพวกเจ้าลิชวีไม่เชื่อ เพราะพวกตนยังคงขยับร่างกายและพูดได้ปกติ เสนาบดีจึงบอกให้พิสูจน์ด้วยการถอดเกราะของเจ้าลิชวีองค์ที่อยู่รั้งท้ายออก เมื่อเปลื้องเกราะของเจ้าลิชวีองค์นั้นออก ปรากฏว่าเจ้าองค์นั้นก็ล้มลงสิ้นพระชนม์ทันที ท่ามกลางความตกตะลึงของเจ้าลิชวีทั้งหมดนั้น เสนาบดีพันธุละบอกว่า พวกท่านทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นจงพากันกลับไปสู่นิเวศของตน มีสิ่งใดที่ควรทำก็ทำซะ แล้วสั่งเสียลูกเมียให้เรียบร้อย แล้วค่อยถอดเกราะนี้ออก เจ้าลิชวีก็ได้ทำตามนั้น แล้วก็ได้สิ้นพระชนม์กันทั้งหมดทุกองค์ เสนาบดีพันธุละพานางมัลลิกากลับคืนสู่พระนครสาวัตถีอย่างปลอดภัย เมื่อถึงกำหนดคลอด นางก็คลอดลูกชายแฝดถึง16 ครั้ง รวมแล้วนางมีลูกชายถึง32 คน ซึ่งลูกชายของนางทุกคนล้วนเก่งกล้าเต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลัง และต่างก็ได้เรียนสำเร็จในศิลปะทุกประการ ทุกคนต่างก็มีบริวาร 1,000 คน เมื่อไปเข้าเฝ้าพระเจ้าโกศลแต่ละที ท้องพระลานหลวงแน่นขนาดไปหมด อยู่มาวันหนึ่ง มีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากการตัดสินคดีที่ไม่เป็นธรรมของอำมาตย์บางคน มาร้องเรียนกับเสนาบดีพันธุละ ขณะที่จะเดินผ่านท้องพระลานหลวง เมื่อเสนาบดีทราบความก็เข้าไปช่วยวินิจฉัยคดีอย่างตรงไปตรงมา ทำให้ชาวบ้านคนนั้นชนะคดี มหาชนทั้งหลายก็แซ่ซ้องด้วยเสียงอันสนั่นหวั่นไหว จนพระเจ้าโกศลได้ทรงสดับ และเมื่อทรงทราบเหตุที่เกิดขึ้นนั้น จึงมีรับสั่งให้ถอดถอนคณะอำมาตย์ที่ตัดสินคดีออก และแต่งตั้งเสนาบดีพันธุละเป็นผู้ตัดสินคดีต่างๆแทน เมื่ออำมาตย์ทั้งหลายที่รับสินบนในการตัดสินคดีไม่ได้ตัดสินคดีอีกก็เดือดร้อนเพราะรายรับหายไป จึงพากันยุแหย่เชื้อพระวงศ์ของพระเจ้าโกศล ปล่อยข่าวว่าเสนาบดีพันธุละคิดล้มล้างราชบัลลังก์จนพระเจ้าโกศลเชื่อข่าวลือนั้น พระเจ้าโกศลจึงให้เหล่าอำมาตย์จัดฉากว่ามีโจรปล้นบ้านเมืองแถบชายแดน แล้วพระองค์ก็ส่งเสนาบดีพันธุละและลูกชายทั้ง32คนพร้อมทหารอีกเป็นจำนวนมากไปปราบปราม ก่อนเดินทางพระองค์มีรับสั่งกับทหารว่าให้ตัดหัวเสนาบดีพร้อมลูกๆมาถวายพระองค์ เมื่อเสนาบดีพันธุละเดินทางไปชายแดนก็เข้าแผนของพระเจ้าโกศล วันที่เสนาบดีพันธุละและลูกๆถูกตัดหัว นางมัลลิกาได้นิมนต์พระอัครสาวกกับพระภิกษุ500รูปเพื่อถวายภัตตาหาร ขณะที่มีคนนำหนังสือมาแจ้งแก่นาง นางอ่านแล้วก็เก็บหนังสือใส่ชายพก แล้วถวายอาหารพระภิกษุสงฆ์ต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะนั้นคนรับใช้ของนางยกถาดเนยใสมาถวายพระภิกษุ แต่ทำถาดนั้นร่วงพื้นแตกไปต่อหน้าต่อตา พระธรรมเสนาบดีกล่าวว่า อุบาสิกา สิ่งที่มีความแตกเป็นธรรมดาได้แตกไปแล้ว ไม่ต้องเสียใจ นางมัลลิกานำหนังสือออกมาจากชายพก กราบเรียนว่า มีคนนำหนังสือมาให้ดิฉัน แจ้งว่าพ่อกับลูก32คนถูกตัดศีรษะเสียแล้ว ดิฉันแม้จะได้ฟังเรื่องนี้ยังไม่เสียใจเลย จะมาเสียใจกับเรื่องถาดเนยใสแตกทำไมเจ้าคะ พระธรรมเสนาบดีแสดงธรรมที่มีเนื้อความว่า ชีวิต ความตาย ไม่มีนิมิต ไม่มีใครรู้ แล้วก็กลับพระวิหารเชตวัน นางมัลลิกาเรียกลูกสะใภ้ทั้ง32นางมาสั่งสอนว่า สามีของพวกเธอไม่มีความผิด ต่างก็ได้รับผลแห่งกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนของตน พวกเธออย่าได้เศร้าโศก อย่าได้คิดร้ายหรือตำหนิพระราชาเลย ซึ่งพวกจารบุรุษของพระเจ้าโกศลที่ส่งมาสอดส่อง ได้ฟังคำนั้นก็พากันนำไปกราบทูลพระเจ้าโกศล พระเจ้าโกศลรู้สึกสลดพระทัยต่อคำที่ได้ทรงสดับ จึงเสด็จไปยังนิเวศของนาง ทรงกล่าวขอขมาโทษกับนางมัลลิกาและสะใภ้ แล้วประทานพรแก่นางมัลลิกา วันหนึ่ง นางมัลลิกาได้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าโกศล ขออนุญาตส่งบรรดาสะใภ้ทั้ง 32 คนกลับสู่บ้านพ่อแม่ของนางเหมือนเดิม แล้วตัวนางเองก็ขออนุญาตกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ของนางที่เมืองกุสินาราเช่นกัน พระเจ้าโกศลอนุญาต หลังจากนั้นพระเจ้าโกศลก็ได้แต่งตั้งตำแหน่งเสนาบดีแก่ทีฆกรายนะ หลานลุงของพันธุละเสนาบดีที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งทีฆกรายนะเสนาบดีคนใหม่นี้ไม่ได้มีความจงรักภักดีในพระเจ้าโกศลเลย คอยคิดแต่จะหาช่องทางแก้แค้นแก่ลุงของตนอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในอารามของนิคมเวตนุปันนกุละ พระเจ้าโกศลจึงเสด็จไปณนิคมนั้นเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตั้งค่ายพักไว้ไม่ไกลจากพระอาราม เมื่อเสด็จไปพร้อมด้วยข้าราชบริพารจำนวนมาก ทรงมีพระดำริจะถวายบังคมพระศาสดา จึงถอดเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ให้แก่เสนาบดีทีฆกรายนะดูแลไว้ แล้วก็เข้าสู่พระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าตามลำพัง เสนาบดีทีฆกรายนะเห็นเป็นโอกาสอันดีที่จะได้แก้แค้นแทนลุง จึงเอาเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์นั้น พร้อมด้วยกองทหารทั้งหมดเข้าสู่พระนครสาวัตถี เมื่อเข้าไปแล้วก็สั่งปิดประตูพระนครทันที แล้วนำเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์นั้นไปแต่งตั้งพระกุมารวิตุภะเป็นพระราชาของเมืองสาวัตถีแทนพระเจ้าโกศล ส่วนพระเจ้าโกศลเมื่อเสด็จออกจากพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่เห็นกองทหารของพระองค์ มีแต่ม้าตัวหนึ่งกับหญิงรับใช้คนหนึ่งคอยอยู่เท่านั้น เมื่อพระองค์ได้ทราบเรื่องราวจากหญิงรับใช้ พระองค์จึงเสด็จไปสู่พระนครราชคฤห์ เพื่อขอให้พระเจ้าอาชาติศัตรูผู้เป็นหลานของพระองค์มาช่วยจับพระกุมารวิตุภะโอรสของพระองค์ที่กลายเป็นกษัตริย์ของเมืองสาวัตถีในตอนนี้ แต่พระองค์เสด็จไปถึงพระนครราชคฤห์ในเวลาที่เขาปิดประตูพระนครแล้ว พระองค์จึงบรรทมรอในศาลาหน้าประตูพระนคร และด้วยความที่พระองค์มีพระสรีระอ้วนพี มีพระวรกายไม่แข็งแรง และประกอบกับที่ทรงกรากกรำด้วยลมและแดดตลอดการเดินทาง พระองค์จึงสวรรคตในคืนนั้นเอง เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูได้ทราบข่าว ก็มีรับสั่งให้จัดพิธีศพของพระมาตุลาธิราช ด้วยการสักการะอย่างใหญ่หลวง ฝ่ายพระเจ้าวิตุภะเมื่อได้เสวยราชสมบัติแล้ว ก็ไม่ลืมเรื่องราวครั้งที่ไปเยี่ยมพระญาติที่กรุงกบิลพัสดุ์ครานั้น พระองค์จึงมีรับสั่งให้แต่งทัพอันทรงแสนยานุภาพ เพื่อจะเสด็จไปสู่กรุงกบิลพัสดุ์เพื่อชำระแค้น จบภัททสาลชาดกตอนที่ 1